ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านทุกคนนะครับเด้อรอบนี้ก็ อ่าเหลืออยู่อาจารย์เดียวนะครับที่ ยังบ่ได้ลงให้พี่น้องเฮาก็ อาจารย์ พ่อแหล่นะครับ ลาวพัฒนารอบนี้ของพ่อแหล่นะครับมา ถ่ายหมู่นะครับ มักจ้างเดียวครับมักเลขพ่อแหล่นี่บ่หลายตัวครับ เราเอาให้แต่ละรอบนี่มีแตลอบ น้อยๆคู่นะครับถ้ามาเข้าของพ่อแหล่นี่ก็บ่เปลืองงบนะครับสำหรับตัวเลข พ่อแหล่ครับ ครับเราก็มาตามต่อกันครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่ครับ ครับก่อนเราสิไปเบิ่ง ไปชมตัวเลขของพ่อแหล่เราก็มาเบิ่ง ผลหวยลาวออกก่อนเด้อครับ ของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด แปดนะครับ ห้า แปด แปดเลขท้ายสามตัวเลขล่างกับสองหาเด้อครับ ครับเราก็มาเบิ่งผลงานของพ่อแหล่รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วของพ่อแหล่ สี่คู่นะครับ เลขวิ่ง กับบ่เข้านะครับเลขเอ่อ จับคู่กับบ่เข้านะครับ ครับก็ตามต่ออีกครับให้กำลังใจพ่อแหล่เฮาคือเก่าล่ะครับ จังได้ก็ บ่รอบใดก็รอบหนึ่งครับ ต้องเข้าแท้ละของพ่อแหล่นี่ครับ ครับเฮาก็ต้องตามต่อกันอีกครับ เลขของพ่อแหล่รอบนี้ก็สี่คู่คือเก่าเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่ วันจันทร์ที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด กค หกหก ลาวพัฒนา พ่อแหล่ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ วิ่งลูดบนล่าง สายวิ่งสายลูดคือเก่าแล้วครับ วิ่ง ลูดนะครับ บน ล่าง มาตัวใดของพ่อแหล่รอบนี้ มาแล้วครับ มาแล้วเลขวิ่งพ่อแหล่หนึ่งกับสองว่าสั่น หนึ่งกับสองครับ เด่นที่ตัวใดเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ รอบนี้วิ่งเด่นตัวหนึ่ง มาหนึ่งนะครับของพ่อแหล่ครับ ขอให้ปังๆเด้อพ่อแหล่รอบนี้ เอฟ ซี มีเฮนำเด้อ เซียนนาดีก็หารอบแล้วครับบ่เข้าครับ หนึ่งห้า ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ของพ่อแหล่นี่เอาให้ตัวใหญ่ๆเลยครับ หนึ่งเก้า สองหก <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเด้อพี่น้อง <coughs> สองแปด <coughs> ยังว่าบ่ได้ไปสรุปโค้งสุดท้ายนำ สามอาจารย์ครับเพราะว่าย้านเอา ไข้เอาหวัดไป ติดหมู่ก็เลยบ่ไปนะครับ สี่คู่นะครับ เด่นตัวใดนะครับเดี๋ยวสิมาระบาย สีให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งไปนำกันนะครับ เด่นหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้านะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้ครับตัวรอง ตัวเด่นเดี๋ยวสิ ระบายสีไว้ให้พี่น้อง ใส่ไฮไลท์ไว้ ครับ หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าครับ ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ นี่พ่อแหล่ให้มาแบบบ่หลายคู่นะครับบ่เปลืองงบสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับเด้อครับวันจันทร์มื้อแลงนะครับสองทุ่มครึ่งครับ มีลุ้นกันนะครับลาวพัฒนาพ่อแหล่วิ่งหลุดบนล่างหนึ่งกับสองนะครับจับคู่หนึ่งห้า <coughs> โอ้ยเป็นวัดหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับสองหกสองแปดนะครับตะเก้าเลขไทยออกแล้วเลขลาวมักสิออกนำก้นนะครับก็บ่ไกลกันนะครับกับหวยรัฐบาลไทยตะเก้าตั้งตามฟอร์มนะครับที่เซียนนาดีได้เคยเบิ่งเคยชมมานะครับวิเคราะห์มาครับท้ายคลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับเด้อแล้วก็มีโชคมีหมานไปนำกันในรอบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับฝาก <coughs> กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำเด้อได้มีกำลังใจทำงานนะครับเซียนนาดีก็สิได้ตามหาตัวเลขให้พี่ให้น้องแรงใดเด็ดก็สินำหาให้พี่ให้น้องครับขอขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเข้ามาทุกคนทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนนาดีให้นำเสนอหาตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้องเฮานะครับครับหลังจากนี้ไปก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมั่นๆนะครับครบเบิดทุกอาจารย์เนาะครับรอบนี้อาจารย์พ่อแหล่นะครับเป็นอาจารย์สุดท้ายที่เซียนนาดีลงให้ครบเบิดแล้วอ่าเซียนนาดีก็สิวิเคราะห์เบิ่งตัวเลขให้พี่น้องเฮาคือเก่าล่ะครับวิเคราะห์เลขวิ่งมาชนกันวิเคราะห์เลขเด่นมาชนกันแล้วมาประกบคู่กันตัวใดเป็นมีโอกาสออกมีโอกาสลุ้นนะครับเฮาก็สิมาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อสิคลิปหน้าเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่ครับขอให้โชคๆมั่นๆสู่คู่สู่คนนะครับเด้อสวัสดีครับ